เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้เราก็ย้ายฝั่งมาเอาใจคนที่อยากได้เกมมือถือแนว MMORPG และก็แนว Action ARPG กันดูบ้างนะ รอบนี้จัดมาให้ทั้งแบบ สอง แนวเกมในคลิปเดียวกันเลย ต้องบอกว่าพิเศษนะ เพราะว่าแอดคัดมาแต่เกมมือถือที่กราฟิกสวยอลังการ และก็เปิดให้เล่นบน Store ไทยแล้วทุกเกมครับ ทั้งหมดนั้นจะมีเกมอะไรกันบ้างที่มาอยู่ในคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราพามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับ กับเกม Blade of God X เกมแนวแอคชั่น hardcore ตัวใหม่ล่าสุดครับ ที่ตอนนี้เปิดให้เล่นกันได้แล้วบน Store ไทย ตัวเกมนั้นจะมาสไตล์แบบ Souls-like ให้แล้วออกต่อสู้บู๊แหลกผ่านงานภาพกราฟิกที่สวยงาม แบบที่ว่าปี สองพันยี่สิบห้า เกมมือถือเนี่ยต้องให้ได้กราฟิกทรงนี้เลย ภายในเกมเราจะได้ใช้ skill play ขั้นสูงในการบังคับควบคุมตัวละคร ทั้งการเคลื่อนที่ การโจมตี การหลบหลีกต่างๆ ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้ไม่มี auto มาให้ใช้นะ กดมือเองกันแบบ pure ๆไปเลย ซึ่งความแอคชั่นของเขานั้นถือได้ว่าจัดเต็มแล้วก็ถึงใจมากๆ บอสมาโหดๆเล่นยากครับ ถือว่าเอาเรื่องตึงมือกันอยู่เหมือนกัน อย่างที่บอกแล้วว่าตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกสวยคม ใครที่ชอบเกมแอคชั่นแบบตระกูล Souls แล้วก็ลองดูเกมนี้กันได้เลยครับ ต่อมาเป็นเกม Diablo Immortal ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ยอดดาวน์โหลดของ Diablo เนี่ยก็ทะลุไปกว่า สิบ ล้านครั้งกันเข้าไปแล้วล่ะ นี่คือเกมฟอร์มยักษ์จากค่าย Blizzard ที่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือแนวแอคชั่น เอ็ม เอ็ม โอ ที่ควรค่าแก่การเล่นครับ มาพร้อมกับคลาสอาชีพ ซึ่งปัจจุบันก็มี แปด คลาสกันเข้าไปแล้ว คลาสใหม่อย่าง Tempest ครับ เจ้าแห่งเกลียวคลื่นและก็พายุ ใครชอบสไตล์แบบ Dark Fantasy ต้องมาลองดูกันให้ได้ครับสำหรับ Diablo ในภาคนี้ถูกพัฒนาต่อยอดให้เหมาะกับการเล่นบนมือถือกันโดยเฉพาะ หรือใครที่อยากจะ cross-play ใน พี ซี ก็รองรับเหมือนกัน ที่สำคัญครับ กดมือกันล้วนๆไม่มี auto ทางด้านของการเล่นเนี่ยรองรับการเล่นแบบโซโล่หรือจะเป็นการออนไลน์กับเพื่อนก็ทำได้เหมือนกัน และก็เป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่รองรับภาษาไทยครับ อัปเดตกันมาให้อย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานนะสำหรับ Diablo ผมว่ากราฟิกเกมนี้สวยเป็นเบอร์ต้นๆประจำ Store ไทยกันเลยละครับ เกมต่อไป ASTRA: Knights of Veda เกมแนวแอคชั่น ทู ดี Side Scrolling ครับ ที่จัดเต็มความ hardcore กันมาแบบเต็มพิกัด ทั้งเรื่องราวอันเข้มข้น งานภาพกราฟิก ธีม และก็บรรยากาศภายในเกม ซึ่งสำหรับเกมนี้เราจะได้จัดทีมตัวละครออกตะลุยต่อสู้ไปตามด่านต่างๆ สามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครระหว่างการต่อสู้กันได้อย่างอิสระ รูปแบบ gameplay ของเขาเนี่ยไม่ซับซ้อน แต่ว่าการเล่นโดยรวมนั้นถือว่า hardcore เอาเรื่องครับ เพราะว่าต้องใช้ skill play กันอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน รองรับระบบ co-op ชวนเพื่อนมาลงด่านกันได้แบบ real time แถมยังใส่ระบบ Idle ฟาร์มของอัตโนมัติกันมาให้ด้วย ถือได้ว่าครบเครื่องมากๆ ทางด้านของกราฟิกก็ตามคลิปที่เห็นนี้กันเลยครับ ดูสวยมีสไตล์เป็นของตัวเอง และเกมนี้ก็มีเวอร์ชัน พี ซี กันด้วย ที่สำคัญใส่ภาษาไทยกันมาให้แล้ว งานคุณภาพเบอร์นี้ครับ ถือว่าพลาดไม่ได้กันอีกหนึ่งเกมครับ มาต่อกันที่เกม Sword Art Online Radiant Showdown การกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับของเกมมือถือแนวแอคชั่นจากอนิเมะ Sword Art Online หลังจากปิดหายไปครับ รอบนี้กลับมาพร้อมกับระบบต่างๆที่ยังคงน่าเล่นเหมือนเดิม เน้นการต่อสู้การทำ combo บวกกับการสลับตัวละครไปมาได้ถึง สาม ตัว ส่วนโหมดการเล่นก็ครบถ้วนครับ ทั้งเรื่องราวอันเข้มข้น dungeon และที่ชอบในรอบนี้สามารถลงดันกับเพื่อนได้ รองรับระบบ co-op จอยกันได้สูงสุดถึง สาม คน แถมยังใส่โหมด พี วี พี ครับที่สามารถ fight กับผู้เล่นคนอื่นกันได้อีกด้วย โดยจะเป็นการจับทีมผู้เล่น สี่ คนมาสู้กัน โหมดนี้คือใส่กันนัวมากๆ ทางด้านของกราฟิกครับ แม้ว่าจะไม่ได้ next gen แบบเกมยุคใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เท่าไหร่นัก แต่โดยรวมก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Sword Art Online ไว้ได้ครบละครับ ต่อกันด้วยเกม Grand Saga นี่คือเกมเก็บเวล MMORPG สไตล์แฟนตาซีจาก Grand Saga ครับ แน่นอนว่ามาทรงนี้จุดเด่นคืองานกราฟิกนี่แหละ ที่ถือได้ว่าอลังการงานสร้างกันอีกหนึ่งเกม แม้ว่าจะเป็นเกมเก่า แต่ว่าเพิ่งเข้า store ไทยแล้วครับ ส่วนรูปแบบการเล่นนั้นจะเป็นการจัดทีม สาม ตัวละครออกผจญภัยลง dungeon เก็บเวล ฟาร์มหาของ หลักๆแล้วเน้นการต่อ combo ที่รวดเร็วสับ skill ใส่ท่าไม้ตายกันแบบยับยับ โดดเด่นด้วยระบบของอาวุธที่สามารถแปลงร่างเป็นตัวละครสนับสนุนในการต่อสู้กันได้ด้วย ตัวเกมนั้นรองรับเวอร์ชันมือถือแล้วก็เวอร์ชัน พี ซี กันด้วยนะ ใครสนใจครับ กราฟิกสวยๆแบบนี้สไตล์อนิเมะกันด้วย ถือว่าเกมนี้น่าลองกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ เกมต่อไป Gold and Glory เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดในปี สอง องพันยี่สิบห้า นี้เลยครับ ที่จะให้เราได้ออกผจญภัยตะลุย dungeon หาสมบัติแล้วก็เอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ โดยตัวเกมนั้นจะมาสไตล์เดียวกับเกม Dark and Darker กันเลย มีระบบของคลาสตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้อง เน้นการเล่นแบบ พี วี พี วี อี เพราะงั้นครับ นอกจากจะได้เจอกับ monster สุดโหดแล้ว เราต้องเอาตัวรอดจากผู้เล่นด้วยกันเองให้ได้ครับ ทั้งการดัก kill แย่งชิงสมบัติชิงไอเทมกัน ส่วนงานกราฟิกนั้นถือได้ว่าใส่กันมาเต็มๆเลย โดยเฉพาะความ dark fantasy นะครับ ภาพนั้นดูดีไม่ขี้เหร่ภายในเกมนั้นก็มีภาษาไทยมาให้เลือกปรับใช้งานกันได้ ใครอยากได้เกมมือถือ feel ตะลุย dungeon โหดๆครับ เกมนี้ถือว่าต้องเข้าไปลองกันดูแล้วกันครับ ถัดมาเป็นเกม Phantom Blade Executioner เกมมือถือแนว Action ทู ดี Side Scrolling ครับ ที่จะมาแบบสไตล์ Dark Kung Fu Punk ที่ดุดันทั้งงานภาพกราฟิก และก็ gameplay การเล่นกันเลยทีเดียว โดยตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับ สี่ ตัวละครให้เราเลือกเล่นครับ แต่ละตัวนั้นมาอย่างโหดเลย ทั้งดาบเวท ดาบเพียวๆ นินจาสาวอะไรแบบนี้นะ ดีไซน์มาได้น่าเล่นทุกตัวครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งครับ คือระบบของการต่อสู้นั้นถือได้ว่าดุเดือดและก็สะใจจริงๆ สามารถต่อ combo skill เองได้ เอฟเฟกต์ skill นั้นคืออลังการงานสร้าง สวยดุดันในแบบฉบับของตัวเองเลย ส่วนระบบการเล่นนั้นรองรับการ co-op เล่นกับเพื่อน duel พี วี พี กันได้เหมือนกันครับ ที่สำคัญก็จะมีภาษาไทยมาให้เลือกปรับใช้งานกันแล้ว แถมลงให้เล่นทั้ง พี ซี และก็มือถือ งานนี้คอเกมแนวแอคชั่นที่กำลังตามหาเกมดีๆอยู่แล้วแล้วก็ลองดูเกมนี้ต้องโดนกันละครับ ต่อกันที่เกม Torchlight Infinite ถ้าหาเกมแอคชั่นบู๊มันๆแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ Torchlight Infinite เนี่ยก็ยังถือได้ว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าเล่น น่าลอง และก็ถูกพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องครับ กราฟิกนั้นทรงพลังมากๆนะ ตัวเกมเป็นแนวแบบแอคชั่น ARPG เน้นกดเองเล่นเองไม่เน้น auto ครับ เราจะได้ตะลุย dungeon คล้ายๆกับพวกเกม Path of Exile แหละ แต่ว่ากราฟิกเกมนี้จะดูสดใสเสียมากกว่า มีตัวละครการปรับตั้งค่าใช้งาน skill หลายสายการเล่นครับ บิวสายกันได้ตามจินตนาการกันเลย ส่วน map เนี่ยก็ถือได้ว่าทำออกมาค่อนข้างกว้างใช้ได้ครับ วิ่งทำนู่นทำนี่เคลียร์ quest ทำภารกิจต่างๆ ก็ถือได้ว่าดูดเวลาชีวิตได้ดีเหมือนกัน ภายในเกมยังรองรับระบบ co-op เล่นกับเพื่อนตั้งตี้ไปลุยมันๆกันได้ ที่สำคัญครับ อีกหนึ่งเรื่องคือเกมนี้ก็มีภาษาไทยครับ เกมถัดมา Wuthering Wave เกมแอคชั่น Open World ตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งเกมครับ ที่จะมาพร้อมกับกราฟิกอลังการงานสร้างทรมานมือถือกันอีกแล้ว ใครแบบชอบกดเองไม่มี auto ต้องมาลองดูเกมนี้ครับ แถมตอนนี้เนี่ยอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ ปี สอง พันยี่สิบห้า เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมแอคชั่นที่งานดีไม่ควรพลาดเลย ทั้งระบบการเล่นกราฟิกไม่ติดอันดับไม่ได้อย่างแน่นอนล่ะสำหรับเกมนี้ รูปแบบการเล่นจะเป็นการจัดทีมตัวละครออกต่อสู้รองรับความแอคชั่นที่มันสะใจ ทั้ง parry counter attack จับ monster มาใช้งานเป็น skill ครับ บวกกับ movement ต่างๆครับที่ทำออกมาได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโหนสลิงกลางอากาศ การวิ่งไต่กำแพง สรุปเนี่ยเป็นเกมแอคชั่นที่มันถึงใจทำมาอย่างสุดละ ส่วนทางด้านของงานภาพกราฟิกนั้นเป็นสไตล์อนิเมะงานดีอย่างที่เห็นนี่ก็แหละ รองรับ co-op เล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือครับ หาเกมกราฟิกขั้นเทพทรมานมือถือมาลองดูเกมนี้แล้วกันครับ มาดูกันต่อกับเกม Avara อีกหนึ่งเกมมือถือในสไตล์ Dark Fantasy ประจำคลิปนี้ครับ ที่บรรยากาศของเขาเนี่ยจะย้อนไปสู่ยุคกลางนู่นเลย แล้วก็ถือได้ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ใครยังไม่เคยลองเนี่ยแอดแนะนำว่าต้องไปจัดกันดูสักครั้งนะครับแล้วนั้นจะได้สวมบทบาทเป็นฮีโร่ออกตะลุยไปตาม dungeon สุดโหด ที่ชอบสำหรับเกมนี้ครับอยู่ที่ระบบของการต่อสู้เนี่ยที่มาแบบเดือดๆใครชอบเกมแอคชั่นบอสเกมนี้ตีแรงตีโหดมากๆเน้นเล่นเองกดเองสลับตัวละครไปมาเพื่อทำ combo skill ส่วนระบบต่างๆ เช่นเรื่องของการอัปเกรด การปลดล็อกเพื่อหาตัวละครใหม่ๆเนี่ยก็ใส่กันมาแบบครบถ้วนจริงๆ เรียกได้ว่าย้อนไปสู่ยุคความคลาสสิกกันอีกครั้งนะ ใครถูกใจหรือตามหาเกมแอคชั่นมันๆครับ ลองดูเกมนี้ละกันครับ เรามาต่อกันด้วยเกม Devil May Cry Peak of Combat สำหรับคลิปเกมแอคชั่นเนี่ยจะขาดเกมนี้ไปไม่ได้เลยนะ กับเกมมือถือแอคชั่นปราบปีศาจตัวดังฝั่ง พี ซี อย่าง Devil May Cry ครับ ที่ตอนนี้ก็ลงมือถือกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ แต่ทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เกมนี้ก็ยังคงเสน่ห์และก็ความน่าเล่นเอาไว้ได้แบบครบถ้วน จุดเด่นของตัวเกมคือรูปแบบการต่อสู้ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Devil May Cry ครับขนตัวละครดังๆ มากมายมาไว้ภายในเกมบนมือถือกันอย่างเยอะ เราสามารถทำ combo ด้วยอาวุธสุดโหดครับ ยอมรับเลยว่าทำออกมาได้เท่มากๆ ไม่แพ้กับเวอร์ชัน พี ซี กันเลยทีเดียวล่ะ มี dungeon co-op กับเพื่อนกันได้ ทางด้านของกราฟิกสวยงามจัดเต็มครับ ปนความเป็น dark fantasy สูงมากๆ บอกเลยว่าแฟนเกมซีรีส์นี้ หรือหาเกมแนวแอคชั่นปี สองพันยี่สิบห้า ต้องไปลองกันดูด้วยตัวเองครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับกับ Zenless Zone Zero อีกหนึ่งเกมที่เปิดตัวกันไปเมื่อปีที่แล้วครับ แต่ว่าความน่าเล่นและก็กราฟิกที่ทรงพลังทำให้เกมนี้ต้องเข้ามาติดอันดับกับ Zenless Zone Zero แล้วครับสำหรับเกมนี้เป็นแนวแอคชั่นสไตล์อนิเมะบรรยากาศเมืองญี่ปุ่น รองรับการเล่นทั้งออกสำรวจ แก้ไขปริศนา จัดทีม สาม ตัวละครควบคู่ไปการต่อสู้ทำ combo ที่ถึงใจมากๆ สามารถเปลี่ยนตัวละครไปมากันได้อย่างอิสระ เน้นเล่นเองกดเอง ทั้งเรื่องการโจมตีการเคลื่อนที่การใส่ skill ต่างๆ ถือว่างานคุณภาพมากๆนะสำหรับเกมมือถือ ทั้งกราฟิกเอฟเฟกต์และก็ movement การเคลื่อนไหว เกมนี้รองรับการเล่นแบบ cross platform มาหมดครับ ทั้ง พี ซี คอนโซล แล้วก็มือถือ แถมตัวเกมรองรับภาษาไทยกันด้วย หรือใครจะต่อจอย controller ก็เล่นได้เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าถ้าตามหาเกมแอคชั่นมันๆ เล่นบนมือถือแล้วก็เกมนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแหละครับ ก็ครบทั้งหมดครับกับเกมมือถือประจำคลิปนี้นะครับรายชื่อเกมพร้อมลิงก์เนี่ยกดดูที่ใต้คลิปกันเลยครับ และใครที่อยากได้เกมมือถือแนวไหนเพิ่มเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ สวัสดีครับ